สวัสดีครับ วันนี้น้าเอ๋มีวิธีเลือกซื้อเต็นท์มาฝากกันนะครับ เต็นท์เนี่ยเป็นอุปกรณ์สำคัญนะครับที่ใช้สำหรับการไปแคมปิ้งนะครับ ใช้สำหรับนอนพักผ่อนนะครับ แล้วก็ต้องสามารถกันน้ำกันแดดกันฝนได้ แล้วก็ระบายอากาศได้ดีด้วยนะครับ เรามาดูวิธีการเลือกกันครับ ข้อ1นะครับ ควรเลือกให้เหมาะสมกับกิจกรรมนะครับ ขนาดของน้ำหนักเนี่ยต้องให้เหมาะสมกับรถที่เราใช้งานบรรทุกนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราซื้อเต็นท์ที่มีขนาดและก็น้ำหนักที่มันมากเนี่ยนะครับ ในกรณีที่เราปั่นจักรยานแล้วก็ไปแคมปิ้งเนี่ย มันจะทำให้เราต้องสะพายเต็นท์อยู่ตลอดนะครับ กลายเป็นว่าเราจะเกิดอาการเมื่อยล้านะฮะ ข้อ2ครับคำนึงถึงขนาดของผู้ใช้นะครับ หมายถึงจำนวนคนที่ใช้นะครับในเต็นท์เนี่ย ถ้าเราไปแคมปิ้งเนี่ย2คนนะครับ ผมแนะนำให้ซื้อขนาดที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือเป็นขนาด3คนนะครับ ซึ่งมันก็จะเหลือพื้นที่ไว้สำหรับให้เราเนี่ยวางอุปกรณ์ของใช้ส่วนตัวได้นะครับ ข้อที่3นะครับ ควรเลือกเต็นท์ที่เหมาะสมกับฤดูนะครับ เช่นถ้าเป็นฤดูฝนเนี่ยควรเลือกเต็นท์ที่มีสารเคลือบกันน้ำนะครับ กันน้ำได้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นฤดูร้อนเนี่ยควรจะเลือกเต็นท์ที่มีหน้าต่างกว้างๆแล้วก็มีอากาศถ่ายเทได้ดีนะฮะ ส่วนถ้าเป็นฤดูหนาวนะครับ ควรเป็นเต็นท์ที่มีผ้าหนาๆนะครับ สามารถกันลมหนาวได้ดีด้วยนะครับ ข้อที่4ครับ เต็นท์ที่มีวัสดุที่ดีเนี่ยและก็คงทนเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่ราคามันจะไม่ถูกนะครับ ถ้าเป็นเต็นท์ราคาถูกเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่คงทนนะครับ การเลือกซื้อเต็นท์เนี่ยแนะนำให้ดูจากยี่ห้อนะครับที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ ข้อที่5ครับควรเลือกเต็นท์ที่มีอุปกรณ์เนี่ยมาให้ครบนะฮะอย่างเช่นมีสมอบกมาให้ มีเชือกมาให้ มี flysheet มาให้นะครับ ซึ่งบางทีถ้าเราดูที่ราคาถูกอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่มีอุปกรณ์พวกนี้มาให้นะครับน้าเอ๋ขอสรุปอย่างนี้นะครับ การเลือกซื้อเต็นท์เนี่ยควรดูที่น้ำหนักนะฮะ ขนาดของเต็นท์นะครับจำนวนผู้ใช้เต็นท์นะครับ ก็คือคนที่นอนในเต็นท์นะครับ แล้วก็ฤดูกาลนะครับ แล้วก็ดูจากยี่ห้อที่เราน่าเชื่อถือนะครับ ชอบคลิปนี้กดถูกใจกดแชร์ ชมคลิปใหม่ๆ กดติดตามน้าเอ๋ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ มีความสุขกับการแคมปิ้งนะครับ